สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บูนสามวา นำพระมาให้ท่านชมนะครับก็คือ พระ ผงวัดระฆังของ ท่านเจ้าคุณสุพจน์ หรือพระครูสุพจน์ของวัดสุทัศน์นะครับ ท่านพระครูสุพจน์หรือเจ้าคุณตอนหลังเนี่ยท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระพุทธวรจารย์นะครับพระพุทธมนต์วรจารย์ นะครับ สมณศักดิ์ของท่านก็บ่งบอกถึงความมี พุทธาคมนะครับแล้วก็เป็นระดับอาจารย์นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยพระที่มี พุทธาคมเนี่ยเขาก็จะตั้งสมณศักดิ์ ที่แสดงออกของการมีพุทธาคม ต่างๆของท่านนะครับ ก็การเทียบเคียงของพระ ตระกูลที่ผสมวัดระฆังหรือตระกูลสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ก็ของวัดสุทัศน์ก็จะมีหลายองค์เหมือนกันนะครับก็คือมีของพระครูใบดิกาเกี้ยงของพระครูมูลนะครับที่มีเนื้อของผงวัดระฆัง ผสมอยู่เป็นจำนวนมากนะครับรวมถึงท่านเจ้าคุณสุพจน์ด้วยนะครับ ก็เป็นพระที่น่าใช้น่าขึ้นคอบูชานะครับเนื้อหาเนี่ยจะมันนะครับแล้วก็เป็นผงเนี่ยนะครับ ผงวัดระฆังเขาบอกใช้ผงวัดระฆังล้วนแต่จริงๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ผงวัดระฆังล้วนทั้งหมดหรือเปล่าเพียงแต่ว่าการผสมผงของ ท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยเป็นการผสมผงที่ ค่อนข้างละเอียดนะครับผงของท่านเนี่ยละเอียดแล้วก็ทำได้ กลับ เนื้อเนี่ยออกมันนะครับสวยมากเวลาส่องหรือเวลานำมาหยิบมาชมเนี่ยนะครับ ก็เริ่มต้นจากพิมพ์นี้ก่อนนะครับเป็นพระปี รุ่นแรกๆเนี่ยก็คือปี 2485 นะครับ เนี่ยเป็นพระที่เนื้อหาจัดมากเลยนะครับพิมพ์นี้ก็ พระของ ท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยก็จะ คล้ายๆกับของ หลวงปู่นาคนะครับบางทีท่านก็นำพระพิมพ์ของหลวงปู่นาคพระสมเด็จของหลวงปู่นาคเนี่ยไปถอดพิมพ์ นะครับก็ทำให้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจัดนะครับ ได้มีเนื้อหามีรูปลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกัน แล้วก็ เนื้อพระแต่ของเนื้อพระของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยจะมีความมันนะครับเพราะว่าผงที่ใช้ เนี่ยผมว่าใช้ผง ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็ใช้ปืนเปลือกหอยเนี่ยอย่างละเอียดนะครับท่านผสมเนื้ออย่างละเอียดแล้วก็กดพระ แบบธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่ท่านก็แกะคล้ายๆกับของวัดระฆังของหลวงปู่นาคนะครับ ซึ่งบางคนก็จะเล่นหาหรือเช่าหาสะสมเนี่ยก็จะมีความสับสนกัน ระหว่างของท่านเจ้าคุณสุพจน์กับหลวงปู่นาคบางพิมพ์นะครับ แต่ของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยเนื้อท่านจะมันละเอียดนะครับ แล้วก็มีคราบน้ำตาล อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีรอยเหมือนรอยกระดานนะครับ ท่านกดพระแล้วก็วางบนกระดานหรือบางที หรือว่าท่านกดพระบนกระดานเนี่ยมันก็เป็นมีความ ยังสับสนอยู่ว่าท่านกดทีละองค์หรือกดทีหลายๆองค์นะครับ แต่ผมว่าบางพิมพ์เนี่ย ท่านกดทีหลายๆองค์แล้วก็นำมาตัดนะครับ เนี่ยบล็อกไอการตัดของท่านเจ้าคุณสุพจน์กับของหลวงปู่นาคเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ เห็นไหมฮะเป็นการตัดมือ เป็นการตัดของใช้ของมีคมตัดด้วยมือนะครับ ก็อาจจะเป็นมีดหรือเป็นอะไรที่เป็นของมีคมเนี่ย นะครับ ก็ผมว่าอาจจะ กดด้านหน้า ถ้าทำเยอะๆนะครับ พระก็กดจากด้านหน้าแล้วก็ นำกดบนกระดานนะครับ ข้างหลังก็เลยเป็นรอยกระดาน นะครับ แล้วก็ แต่บางองค์ก็อาจจะมีการกดทีละองค์นะครับ บางพิมพ์อย่างเช่นพิมพ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ แล้วแต่การทำของ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าถ้าทำจำนวนเยอะๆเนี่ย ต้องกดด้านหน้านะครับ แล้วก็นำมาตัด ท่านอาจจะทำ ผงเนี่ยเป็นแผ่น เพราะพระของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยจะมีขนาดไม่เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็เนื้อผงของท่านเนี่ยก็อาจจะ เป็น ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็อาจจะเหลวหน่อยนะครับ เวลาขออภัยครับ เวลา แห้งเนี่ยจะมีการหดตัว มาก พอหดตัวมากเนี่ยก็ เหมือนปูนนะครับ ถ้าใช้ปูนแบบ น้ำเยอะและใส่ปูนเยอะนะครับ ใส่ผงเยอะปูนเยอะเนี่ยปูนเปลือกหอยเยอะเนี่ยเหมือนปูนซีเมนต์การหล่อซีเมนต์เนี่ยนะครับ ใช้ปูนเยอะใช้ทรายน้อย ใช้หินกรวดน้อย เนื้อจะ มันนะครับ ละเอียดแล้วก็แกร่ง แล้วก็จะหดตัว ไม่เท่ากันนะครับ หดตัวแล้วมีรอยบุ้มรอย อะไรไม่เท่ากันนะครับ อย่างองค์นี้ก็เนื้อสวยมากเลยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์มาตรฐานที่ ที่ยอมรับของท่านเจ้าคุณสุพจน์นะครับว่าเป็นของท่านเจ้าคุณสุพจน์ บรรดาผู้สะสมก็ยอมรับกัน แต่ที่ผมนำมาเนี่ยจะมีพิมพ์ที่แปลกๆนะครับเพราะว่าพิมพ์ที่เขารู้จักกันอย่างเช่นพิมพ์ไกเซอร์พิมพ์อะไรต่างๆเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนเช่าแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นพิมพ์นิยมไปแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมเช่าหา องค์ไม่เกิน 300-400 เองนะครับของเจ้าคุณสุพจน์เดี๋ยวนี้เป็นพันแล้วครับ พิมพ์เนี่ยตอนแรก แทบจะไม่เนี่ยผมก็ไม่ได้ระวังนะครับแล้วก็เช่ามาแบบไม่รู้จัก เช่าเก็บมาแบบไม่รู้จักคนเช่าก็ไม่รู้จักคนให้เช่าก็ไม่รู้จักนะครับ ก็ดูว่าเนื้อสวยดีอย่างเนี้ยเนื้ออย่างด้านหลังเนี่ยนะครับเนื้อด้านหลังของพระท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยเนื้อจะเป็นอย่างนี้ นะครับจะเป็น มันเลื่อมเลื่อมมีคราบน้ำตาล แล้วก็ มียันที่กดลึกนะครับส่วนใหญ่ยันเนี่ยต้องกดลึกนะครับถ้ายันกดตื้นๆเนี่ย กดลึกแล้วก็ยังมีความมัน มีร่องนะครับคมชัด นะครับยันของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยจะเป็นยันพุทธซ้อน หรือยันอันนี้ นะครับก็จะคมชัดซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามียันนี้ด้วย นะครับ แต่เนื้อใช่ พิมพ์เนี่ยอันเนี้ยน่าจะถอดพิมพ์จาก ของ หลวงปู่นาคมาเลยนะครับพิมพ์ฉัตรเนี่ยพิมพ์ข้างฉัตรแล้วก็ข้างบนมีฉัตรแล้วก็มีบัวข้างล่างเนี่ยนะครับ แต่เนื้อหาของพระท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยจะมัน นะครับออกมันเลื่อม แล้วก็มีคราบน้ำตาล ก็เป็นเบสิกที่เราจะจดจำไว้แล้วก็ไปเช่าหาเนี่ยดูเนื้อในของท่านนะครับ ขาวละเอียดยิบเลยนะครับ ไฟสะท้อนแสงเลยนะครับเนื้อของท่านเนี่ยขาวขาวเหมือนนมนะครับเขาบอกเนื้อขาวเหมือนนม นมข้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูเนื้อในเนี่ยจะเห็นไหมขาวเหมือนนมข้นแล้วคราบน้ำตาลเนี่ยเกาะ แสดงถึงความเก่าระดับยุคของพระสมัยอินโดจีนนะครับปี 85 อันนี้ยุคแรก เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ ยุคหลังๆก็อาจจะมีท่านครับของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยแต่ยุคแรกเนี่ยเนื้อนี้นะครับ องค์เนี้ยผมไม่ได้ระวัง ทำตกเป๊กแตกเป๊กเลยนะครับเหมือนกระเบื้องแตกเลย มันของท่านเนี่ย โดนหล่นไม่ได้เลยนะครับแตกอย่างเป็นเสี่ยงเลยนะฮะ แต่นี้เป็นพิมพ์เม็ดแตงนะครับ ดูเนื้อหานะครับเนื้อหาจะมีลักษณะ2อย่างก็เป็นแห้ง กับมันนะครับ องค์นี้ องค์ข้างขวาเนี่ยจะออกมันมากนะครับ องค์ข้างซ้ายเนี่ยจะออกแห้งหน่อย เห็นไหมฮะด้านขวาเนี่ยมันเลื่อม แล้วของท่านเนี่ยจะมีรูมีหลุมนะครับของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ย เนื้อจะมีรูมีหลุม โบโบหายไปเลยนะครับเนี่ยเนื้อจะ มีรูมีหลุมแต่ก่อนพิมพ์นี้ก็ไม่มีเขาไม่รู้จักอีกนะครับว่าเป็นของท่านเจ้าคุณสุพจน์ ก็ต้องหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะมีคน รู้แล้วนะครับเริ่มมีคนรู้ แต่ก่อนไม่รู้เนี่ยก็ ปล่อยไม่ได้นะครับเพราะไม่มีคนรู้จักก็ ไม่มีคนเอาเหมือนกันเขาจะเอาแต่ที่หลังมียัน ดูการตัดนะฮะ การตัดพระพิมพ์ของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยก็จะ คล้ายๆกับหลวงปู่นาคแต่การตัดเนี่ยจะบิดจะเบี้ยวหน่อย จะมีความบิดเบี้ยวมากกว่าแล้วก็เนื้อค่อนข้างจะ ปูนที่ทำเนี่ยค่อนข้างจะเปียกนะครับปูนเหลว ปูนเปลือกหอยละเอียด จะไม่เหมือนเนื้อของพระหลวงปู่นาคนะครับ แต่ท่านจะมีความเป็นเหลี่ยมจากการตัดเนี่ยเยอะของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมตัด แต่บางองค์ก็มนมนก็มีนะครับ เนี่ยสององค์นี้จะมีความแตกต่างในการตัด องค์ด้านขวาเนี่ยจะตัดเห็นไหมฮะรอยตัด เป็นเหลี่ยมเนี่ยเยอะมาก อันนี้บ่งบอกถึงลักษณะของพระท่านเจ้าคุณสุพจน์นะครับ องค์ซ้ายเนี่ย จะเป็นรูเยอะนะครับเนื้อค่อนข้างจะแห้งนะครับเนี่ยพอเนื้อแห้งเนี่ย มีมวลสารที่สามารถย่อยสลายได้อย่างเช่นเป็น ข้าวเป็น ก้านธูปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็น เกสรดอกไม้เนี่ยก็จะย่อย สลายไปแล้วก็เกิดหลุม นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีสำหรับเนื้อที่แห้งนะครับ มีทั้งสององค์นะมีหลุมเหมือนกัน นี่ก็มีนะครับ แต่เนื้อที่ มีการตัด เป็นรอยเยอะเนี่ยมันจะเห็นถึงความมันความเก่า นะครับแล้วก็แง่มุม จะดูง่ายนะครับจะถือว่าดูง่ายกว่าที่เป็นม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 นเนี่ยเราบอกเอ๊ะไม่รู้พระของใคร ความเป็นอัตลักษณ์ของพระท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยส่วนใหญ่จะตัดเป็นเหลี่ยมๆนะครับ แต่สององค์นี้ก็เป็นของท่านเจ้าคุณสุพจน์ทั้งคู่นะครับ คราวนี้มาดูอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะแปลกเหมือนกันแล้วก็คนก็ไม่ค่อยรู้จัก ยังมีอีกหลายพิมพ์นะครับที่เป็นพระท่านเจ้าคุณสุพจน์แล้ว คนไม่รู้จัก เนี่ยเป็นพิมพ์คะแนนนะครับเห็นไหมด้าน มีทั้งเนื้อแห้งก็มีนะฮะของพระท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ย องค์ด้านซ้ายเนี่ยเนื้อจะออกมัน นะครับ อันเนี้ยใช่เลยนะครับด้านซ้ายแต่ด้านขวานี่ก็พระพิมพ์เดียวกัน แต่เนื้อออกจะแห้งนะครับ เนื้อออกจะแห้งกว่าแต่พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ เนื้อก็ใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าความแห้งของการผสมปูนเนี่ย ปูนเปลือกหอยแล้วก็น้ำ นะครับมวลสาร บางครั้งเนี่ย ถ้ามวลสารเยอะเนี่ยเนื้อก็จะแห้งๆหน่อยนะครับ อันไหนที่แก่ปูน แก่น้ำนะครับเนื้อก็จะมัน นะครับเห็นไหมฮะ สององค์นี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับการตัดก็เหมือน นะครับการตัดก็ลักษณะเดียวกัน มีรอยตัดสองขอบนะครับตัดสองขอบเหมือนกัน ด้านหลังเนี่ยจะออกแห้งหน่อย นะครับ ด้านหลังจะแห้งแต่ก็มีรูๆนะครับมีรูจาก มวลสารที่ย่อยสลายไปนะครับ อันนี้ก็นำมาให้ท่านชมนะครับว่า พระของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยมีมากมายหลายพิมพ์นะครับ ท่านสามารถที่จะเช่าหา โดย จำพิมพ์ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือส่วนใหญ่หรือว่าในเว็บไซต์เดี๋ยวนี้ก็ต้องดูตามเว็บแล้วนะครับหนังสือก็ไม่ค่อยมีละ ก็ดูตามเว็บเนี่ยนะครับว่ามีพิมพ์อะไรบ้างแล้วเราก็เช่าหานะครับแล้วก็จดจำ วิธีการทำนะครับว่ารอยตัด การปั๊ม แล้วก็เนื้อ แล้วก็พิมพ์ทรงเนี่ย บางทีเราอาจจะดูเทียบเคียงนะครับว่าไอ้พิมพ์เนี่ยแปลกๆแต่เนื้อใช่เลย บางทีก็ใช่นะครับของท่านเจ้าคุณสุพจน์ท่านมีพิมพ์ที่แปลกเรานึกไม่ถึงก็มีนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ท่านชมแค่นี้ก่อนนะครับ 3-4 พิมพ์ วันหน้าจะมีอีกหลายพิมพ์นะครับที่จะมาให้ชม ก็ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูเนื้อเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูหลายๆท่าน ที่นำมาโชว์เหมือนกันเนี่ยว่าเอ๊ะมีเหมือนเราหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องอาศัยเพื่อนๆเนี่ยนะครับช่วยกันดูช่วยกันส่องว่า พระองค์ไหนแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่า มีพระของท่านเจ้าคุณสุพจน์เนี่ย พิมพ์ไหนบ้างที่วงการยอมรับแล้วนะครับ บางองค์เนี่ยเราดูแล้วก็ใช่แต่ เพื่อนๆยังบอกไม่ยอมรับนะครับเราก็ยัง ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับรอ เพื่อนๆจำนวนมากยอมรับก่อนแล้วเราถึงนำมาโชว์นะครับ ผมก็มีเก็บไว้อีกหลายพิมพ์นะครับ ซึ่งบางองค์ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอเวลานะครับ แล้วก็ค่อยๆนำออกมาให้ชม ถ้ามีคนพูดกันเยอะๆเห็นด้วยกับเราเยอะๆ ก็น่าจะใช่นะครับ วันนี้บูน สามวาต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ